เขายังไม่ค่อยรู้จัก
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC-FuN นะครับ นี่ครับคุณเบสครับ โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเบสครับ พานำเซิร์ฟเลยครับ
โอเคครับที่แรกที่เราจะไปก็คือ free item ครับตรงนี้ครับ มาเลยครับ ตรงนี้ครับ free item นะครับ
ครับ
มีทั้งดาบ ที่เอ้ยที่ขุดเอ้ยพวก ขุด แล้วก็ขวานนะครับแล้วก็คุกกี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็มี ชุดเกราะหมวก เสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็แอปเปิลนะครับ ตามนี้นะครับต่อไปไป warp นะครับไป warp zone นะครับ
ครับครับ
อันนี้คืออีเวนต์นะครับกิจกรรมนะครับ เราจะแจก
ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ
คุกกี้
กิจกรรมครับ ยังไม่เปิดให้เล่น แต่แจกของกินครับ
นะครับแจกคุกกี้นะ แอปเปิลทอง
ไปครับไปที่อื่นครับ
แล้วก็แอปเปิล
ไปที่อื่นครับ
ไปครับ ปึกเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย home zone room นะครับ
ครับ
อ้าวคุณอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับอ๋อ
ผมมาแล้วครับ
อันนี้คือ home zone ห้องเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบทู
ไปไม่ได้ครับเพราะยังไม่เสร็จครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับ
เอาละครับ อันนี้ก็ home zone หนึ่งร้อยทูครับอันนี้ home zone ห้าสิบทูครับ
ไม่ได้ทำครับ ไปได้ครับ ห้าสิบทูไปได้ครับ ผมผมทำเสร็จแล้วครับ
ห้าสิบทูทำไมครับ ปึ๊บโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะ
ยี่สิบคูณยี่สิบครับ
ต่อไปไปไหนครับ
ประมาณสิบหกที่ครับ
ไป spawn ครับไป spawn ครับ
ไปครับ ไปสปาครับ ไปจบกันด้วยสปาครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ นะครับ ถึงสปาแล้วครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งครับ
สวัสดีครับ